ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผม ปู้คูลลิสใน ShowTimePodcast เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมคูลลิสและนี่คือรายการ ShowTimePodcast ของ Mission to Pluto ครับ ในวันนี้นะภาพยนตร์ที่เราจะมาพูดคุยกัน เป็นภาพยนตร์ที่ผมเพิ่งดูจบไปสดๆร้อนๆนะแล้วก็ long time overdue มากๆ คือผมควรจะดูมันก่อนหน้านี้นานแล้ว แต่ได้ดูตอนนี้ก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ ถ้าดูก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ หนังเรื่องนี้นั่นก็คือ La La Land ครับ เช่นเคย ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยถึงเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ ใครที่ยังไม่เคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อน แล้วอยากจะได้รับอรรถรสของหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก็ขอให้ หยุดพอดแคสต์ตอนนี้ไว้ แล้วก็ไปลองดู La La Land กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกัน ในส่วนของ Comment Section นะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาคุยกันกลับหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้าจะให้ผมพูดสรุปสั้นๆเนี่ย La La Land มันเป็นหนังรักนะครับ เป็นหนังรักของชายและหญิงที่ มีความรักต่อกัน และทั้งคู่ต่างก็กำลังเดินทางหาความฝัน นี่คือสโคปคร่าวๆของหนังเรื่องนี้เลย La La Land เป็นหนังปี 2016 ในปัจจุบันนี้คือปี 2021 แล้วนะ ผมดูหนังเรื่องนี้ช้าไปประมาณ 5 ปี แต่ถึงอย่างไรก็ตามนี่เป็นหนังที่ถ้าผมให้คะแนนได้นะ นี่คือหนัง 10 เต็ม 10 สำหรับผม คือมันสนุกมาก มันดีมาก องค์ประกอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบทนะครับ การถ่ายทำตัวนักแสดง ดนตรีประกอบพล็อตเรื่องอะไรทุกอย่างมันผูกออกมาได้แบบว่าสมบูรณ์มากๆ อิ่มเอมมากๆ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกแบบบีบหัวใจตัวเองมากๆ เมื่อดูจนจบนะ ถ้าไล่เรียงเรื่องราวภายในหนังเนี่ย หนังจะแบ่งออกเป็นประมาณ 4 ช่วงนะครับ ตามฤดูกาลที่มนุษย์เราต้องเจอในแต่ละปีของทางฝั่งฝรั่งเขานะ ยุโรปตะวันตกอเมริกาอะไรแบบนี้ ก็คือจะ มี Spring Summer Fall หรือ Autumn นะฮะ แล้วก็ Winter ก็คือใบไม้ผลิ ร้อน ใบไม้ร่วง แล้วก็หนาวนะครับ เรื่องราวจะไล่เรียงลำดับตามนี้ แล้วมันพิเศษตรงที่ว่า เนื้อเรื่องในแต่ละ section เนี่ย มัน sync กับฤดูกาลครับ คือมันยอดเยี่ยมมาก ยังไงดี เริ่มต้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่เราต้องติดตามตัวพระเอกและนางเอกเนี่ยนะ พระเอกแสดงโดยไรอัน กอสลิงในขณะที่นางเอกก็แสดงโดยเอมมาสโตนซึ่งผมรักเอมมาสโตนมาก ผมรักมานานแล้วในหนังหลายๆเรื่องที่เธอเล่น แล้วเรื่องนี้ก็ทำผมรักอีก ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้แบบน่ารัก แล้วก็เป็นได้ทุกแนวทุกบทอะครับ คือใสได้ น่ารักได้ สวยได้เซ็กซี่ได้ โก๊ะได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบครบมากเลยอะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า โอ้โห ดูได้ทุกมุมไม่เบื่อนะฮะ อ่ะย้อนกลับมาที่เรื่องราวของหนังว่าเราจะเริ่มต้นติดตามตัวละคร2คนนี้เนี่ย ตัวละครผู้หญิงก่อนตัวละครนางเอกก่อนเพราะว่าเราติดตามตัวละครตัวนี้มาก่อนนะ ตัวละครนางเอกเป็นพนักงานร้านกาแฟ ก็คือรับออเดอร์ชงกาแฟแล้วก็ เหมือนกับให้บริการลูกค้าอยู่ที่เคาน์เตอร์อะไรแบบนี้นะ แต่เธอมีความฝัน ที่จะเป็นดารา ดูแบบโหลมากเลยนะครับคือพล็อตนางเอกแบบนี้คือแบบว่าเป็นคน no name แล้วฝันว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นดาราอะไรต่างๆก็เป็นความฝันแบบ โหลๆเลยในหนังฝรั่งเราเคยเห็นพล็อตแบบนี้แบบทั่วไปอ่ะในขณะที่พระเอกของเราเป็นนักดนตรีที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ คือมีฝีมือเก่งแต่ว่าไม่มีงานไม่มีโอกาส แล้วงานที่เขาได้อ่ะก็จะถูกส่งให้ไปเล่นดนตรีอะไรที่แบบง่ายๆเบสิกตามร้านอาหารอะไรแบบนี้คือตัวพระเอกเป็นมือเปียโนใช่ไหมเขาดีดเปียโนเก่งผมมีเพื่อนเป็นนักดนตรีค่อนข้างเยอะแล้วมันจะมีช่วงชีวิตหนึ่งของนักดนตรีที่แบบ ยังไม่มีชื่อเสียงเราก็เล่นตามร้านอาหารแล้วเวลาเล่นตามร้านอาหารน่ะ นักดนตรีจะถูกเหมือนกับที่ร้านแบบเรียกให้เล่นดนตรีแบบใดแบบหนึ่ง ถ้าธีมร้านนั้นเป็นร็อกเขาอาจจะต้องไปเล่นร็อกธีมร้านนั้นเป็นอะคูสติกก็ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่นักดนตรีชื่นชอบเสมอไปนักดนตรีหลายๆคนแบบอาจจะมีฝีมือเยอะกว่านั้นหรือว่าแนวเพลงที่เขาชื่นชอบแบบมันหลากหลายเยอะกว่านั้นครับแต่ว่า เขาเล่นไม่ได้ฮะเพราะเล่นไปบางทีตลาดมันไม่รับคนก็ไม่ฟังคือเขาฟังเพลงอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่เพลงตลาดที่เราฟังกันอะ แต่ว่าเวลาไปอยู่ในร้านอาหารหรืออะไรแบบนั้นอะ มันก็ต้องไปเล่นตามที่แบบว่าคนอื่นเขาสนุกได้เขารู้เรื่องแบบพระเอกก็โดนจับไปเล่นร้านอาหารให้เล่นอะไร Jingle Bell อะไรเงี้ยคือแบบเพลงคริสต์มาสอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงเริ่มต้นของหนังเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแบบใกล้ๆจะปีใหม่อะไรแบบนี้นะทีนี้บทมันก็มา set up ตรงที่ว่านางเอกเนี่ยฝันอยากเป็นนักแสดงในขณะที่มีงานประจำเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟ ก็จะต้องมีการลางานไปออดิชั่นนะก็เป็นนักแสดงที่แบบ no name ก็ไป cast บทตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทดลองอ่านบทต่อบทอะไรต่างๆแล้วก็ถูกปฏิเสธเรื่อยมามันก็สร้างความ fail เป็นบาดแผลในจิตใจของตัวเธอว่าแบบเรามันไม่เก่งหรือว่าเรามันไม่สวยหรือว่าฟ้าฝนมันไม่เป็นใจหมาเห่าลมพัดอะไรงานกูก็กระเด็นตลอด นะครับ วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ bad day ของตัวนางเอก ในขณะเดียวกันพระเอกเราอย่างที่เล่าให้ฟังว่าไปเล่นดนตรีตามร้านอาหารก็โดนสั่งให้เล่นแบบตาม playlist ที่เขาบอกอ่ะมึงเล่นเพลงตามนี้นะ1 ถึง 10จบไม่มีนอกลู่นอกทางนอกแถว แต่พระเอกมันก็เบื่อคือกูเก่งกว่านี้กูดีกว่านี้กูอยากไปได้ไกลกว่านี้ทำไมกูต้องมานั่งเล่นเพลงแบบง่ายๆด้วยวะก็เลย เล่นนอกลู่นอกทางครับ เจ้านายมาเจอก็ไล่ออกเลยคือแบบไม่ให้โอกาสแล้วเพราะว่าพระเอกมีประวัติเอาแต่ใจมาเยอะนะ แล้วบังเอิญว่าชะตาของสองคนนี้มาประจวบเหมาะเจอกันว่า นางเอกในขณะที่ไปออดิชั่นบทมาแล้วเหมือนกับ fail แล้วได้ยินเสียงดนตรีได้ยินเสียงเปียโนที่พระเอกเล่นแล้วมันรู้สึกไพเราะ สะกดจิตสะกดใจก็เลยเข้ามาดูแต่พอเข้ามาดูพระเอกโดนไล่ออก แล้ว <laughs> พระเอกก็เซ็งว่าแบบ กูออกจากงานละกูเสียงานอีกแล้วอะไรเงี้ยนางเอกพยายามจะเข้าไปทักพระเอกแบบว่าเฮ้ยคุณแบบเล่นเพราะจังเลยแต่พระเอกแบบ เดินชนใส่เลยไม่สนใจเดินชนปักแล้วก็เดินเลยไปเลย มันคงจะยิ่งตอกย้ำความเซ็งกับชีวิตนางเอกอยู่แล้วว่าวันนี้แบบมันเป็นวันที่ไม่ดีนะอะไรเงี้ยส่วนตัวพระเอกก็เซ็งอยู่แล้วนะ อันนี้คือเรื่องราวอารัมภบทตอนต้นเรื่องแค่นี้เองนะ แล้วเราก็ move เข้าไปสู่ช่วงสปริง อย่างที่ผมบอกไปว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยมันแบ่งเนื้อเรื่องออกเป็น4ฤดูกาลใช่ไหม พอเราเข้าช่วงสปริงหรือฤดูใบไม้ผลิเนี่ย พวกคุณคิดถึงอะไร ผมถามงี้พวกคุณคิดถึงอะไร อย่างที่ผมบอกไปว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังรักเพราะฉะนั้นฤดูใบไม้ผลิก็คือช่วงเวลาที่ความรักมันเบ่งบานในจิตใจของทั้งสองคน คือพระเอกนางเอกมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งในงานปาร์ตี้นะครับแล้วนางเอกก็เหมือนกับแบบว่ามึงเดินชนกูครั้งนั้นมึงฝังใจมากแบบหมั่นไส้เกลียดผู้ชายคนนี้อะไรแบบเนี้ย ในขณะที่ผู้ชายก็ต้องมาเล่นเพลงอะไรที่แบบว่าไม่ได้ตามใจอีกแล้วก็มาเล่นเพลงง่ายๆทั้งเพลงจิ้มโน้ตอยู่ 2-3 ตัว4 ตัวอะไรแบบนั้นนะ แต่ ทั้งคู่ก็มีโอกาสได้คุยกัน ได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็เริ่มหลงรักกัน ช่วงเวลาที่ทั้งสองคนทำความรู้จักแล้วก็หลงรักกันเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจซึ่งเป็นบอมลูกใหญ่ซึ่งเขาจะทิ้งไว้ตลอดทั้งเรื่องก็คือว่า สองคนนี้มันเหมือนเป็นคนที่ ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จทั้งคู่ครับคือทุกคนก็ยังดิ้นรนกันอยู่อย่างที่บอกว่านางเอกก็ไม่ใช่ว่าไป cast แล้วจะได้หนังจะได้บทซึ่งตลอดทั้งเรื่องนางเอกก็ไป cast สารพัดจะ cast ส่วนพระเอกเราก็มีปัญหาครับมีปัญหาตรงที่ว่า ดนตรีที่พระเอกเราชอบเนี่ยคือแจ๊ส ผมเข้าใจว่าในสายตาของฝรั่งอะ แจ๊สมันเป็นอะไรที่ โบราณน่าเบื่อเก่าอะไรเงี้ยคือถ้าคุณดูเทรนด์ดนตรีบ้านเราก็ได้จริงๆเทรนด์ดนตรีบ้านเราแทบจะไม่เคยมีแจ๊สอยู่ในสารระบบอยู่แล้วแต่ถ้าเราดูแบบกระแสป๊อปในปัจจุบันก็จะเป็นฮิปฮอปถูกไหมฮะก่อนหน้านี้ถ้าไม่ใช่ฮิปฮอปก็จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นร็อกอะไรแบบนี้เป็น alternative อะไรแบบนี้เป็นอินดี้อะไรเงี้ยแต่ไม่เคยมีแจ๊สนะ เท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมทราบนะถ้าผิดก็ขออภัยนะ ความที่แต่ละคนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ทำให้ทั้งคู่ต้องมาเติมเต็มจิตใจกันในด้านหนึ่งก็คือให้กำลังใจครับ ว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องประสบความสำเร็จ พระเอกก็แบบบิ้วนางเอกมาตลอดเวลาว่าแบบว่า เฮ้ยเธอเป็นนักแสดงที่เจ๋งนะ เธอจะต้องประสบความสำเร็จเธอจะต้องทำได้ ถ้าเธอทำไม่ได้ไปแคสงานที่ไหนไม่มีใครจ้างไม่มีใครเอาเธอก็แสดงเองเลย แสดงเองในที่นี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงนะนางเอกก็ต้องมานั่งเขียนบทละครของตัวเอง ไปเช่าโรงละครแล้วก็แสดงเองด้วยนะฮะ คือทำเองหมดทุกอย่างเลยในเมื่อ เราตามหาโอกาสแต่มันไม่มีโอกาส เราก็สร้างโอกาสครับนี่คือแบบมันเป็นอะไรที่จับจิตจับใจผมมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเป็น content creator หลายๆครั้งที่ผมก็รู้สึกแบบนั้นว่า เราไม่มีโอกาสเลย ทำไมเราไม่มีโชคทำไมไม่มีใครเลือกเราแต่ ในเมื่อมันไม่มีโอกาสอะไรแบบนั้นนะเราจะนั่งรอมันทำไมเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะ ในทางกลับกันฝั่งของตัวพระเอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าแจ๊สมันเป็นดนตรีที่มันค่อยๆตายลงไป แต่ความฝันของพระเอกคืออยากเปิดบาร์แจ๊สเพื่อที่จะ รักษาแจ๊สที่แท้จริงเอาไว้ คือ pure jazz อ่ะเป็นแจ๊สที่เล่นสดๆ improvise นักดนตรีทุกคนมีท่อนโซโล่ที่มีไอเดียของตัวเองอยากจะเล่นอะไรก็เล่นแต่เล่นแล้วต้องเข้ากันและเพราะอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นจิตวิญญาณของดนตรีแจ๊สนะเป็นรายละเอียดในหนังก็สนุกดีลองไปดูกันได้ แต่ปัญหาของคนที่อยากจะเปิดร้านน่ะ คือเขาไม่มีเงินครับคือมันไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็เปิดร้านไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นความฝันก็ทำอะไรไม่ได้เพียงแต่ในช่วงต้นที่ความรักมันเบ่งบานเนี่ย ทั้งคู่ก็ ใช้ความรักจุนเจือกันให้กำลังใจกัน แล้วก็เหมือนกับใบไม้ผลิบานทุกอย่างเป็นสีชมพูอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ทุกอย่างมันคงจะผ่านไปได้ด้วยดี มันก็ขยับเนื้อเรื่องเข้ามาอยู่ในช่วง ที่2นั่นก็คือซัมเมอร์ฤดูร้อน ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเป็นช่วงที่ความรักของทั้งสองคนเร่าร้อนรุนแรงตามบรรยากาศคือทั้งคู่เริ่มเดทกันมีความรักที่ดูดดื่มนะก็ใช้ชีวิตแบบว่าสดใสเบ่งบานแต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งปัญหาของทุกคนบนโลกนี้ก็มาถึง ก็คือ ความรักอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้ชีวิตคู่มันอยู่รอดกันได้หรือเปล่า ในเมื่อพระเอกยังเป็นคนจนไม่มีเงินอยู่บ้านเช่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายทำไมดูแลผู้หญิงไม่ได้เวลาผู้หญิงโทรศัพท์คุยกับทางบ้านแล้วพ่อแม่ผู้หญิงถามว่าแฟนตัวเองทำอะไรอยู่ก็บอกเป็นนักดนตรีตอกต่อยอะไรเงี้ยพระเอกมันรู้สึกไม่ดีอะผู้ชายมันรู้สึกไม่ดีอะตัวเองอะครับรู้สึกแบบเชี่ยทำไมกูกระจอกวะ ทำไมกูดูแลคนที่กูรักไม่ได้วะ มันเป็นปมในจิตใจเขาครับ จนกระทั่งวันหนึ่งพระเอกไปเล่นดนตรีที่ร้านซึ่งนางเอกก็ไปนั่งเฝ้าด้วยนะไปอยู่ด้วยกัน หลังจากที่ลงมาจากเวทีมีเพื่อนคนรู้จักของพระเอกคนหนึ่งเดินมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานนะ มึงอ่ะเป็นมือเปียโนฝีมือดี มาเล่นวงกูไหมกูจ่ายตังค์ดีนะ พระเอกก็แบบ ไม่เอาอะไม่อยากเล่นอะในหนังเนี่ยเหมือนกับให้เหตุผลอะไรไม่แน่ชัดนะครับหรือผมอาจจะดูเก็บรายละเอียดไม่ดีเองหรือเปล่าไม่รู้อะผมดูรอบเดียวนะแต่อารมณ์ด้วยความประมาณว่า วงดนตรีของเพื่อนพระเอกคนนี้มันเป็นวงที่ไม่ได้เล่นแจ๊สที่แท้จริง ไม่ได้เล่นแจ๊สที่แท้จริงคืออะไรคือมันเป็นดนตรีลูกผสม คือมันเหมือนกับแบบว่าสมัยนี้มันจะมี synth-pop ก็คือเป็นเพลงป๊อปแต่มีเสียงดนตรีสังเคราะห์เข้ามาอันนี้ก็เหมือนกันคือเป็นแจ๊สที่มีฮิปฮอป R&B แล้วก็มีดนตรีเสียงวิดวีดแบบเสียง synchronize เสียงดนตรีสังเคราะห์เข้ามารวมกันเหมือนกันซึ่ง พอพระเอกเข้าไปได้สัมผัสพระเอกก็งงแบบ นี่มันเพลงเหี้ยอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แจ๊สที่กูอยากเล่นนี่นาอะไรเงี้ยแต่ด้วยความจนนะไม่มีทางเลือกแล้วก็วงเขาก็จ่ายดีจริงๆนะก็ต้องยอมทำครับเพราะว่ามันได้ตังค์แล้วปัญหาก็มาเกิดขึ้นในช่วงออทัม ซึ่งเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้ร่วงของฝรั่งเนี่ย มันมักจะเป็นตัวแทนของความโศกเศร้าความเสียใจความเหงาความว้าเหว่นะ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อตัวพระเอกได้งานเป็นนักดนตรีในวงแล้ววงมันก็เริ่มประสบความสำเร็จเขาก็ต้องไปออกทัวร์อะไรต่างๆนานามีหน้าที่รับผิดชอบตามวง ออกทัวร์เสร็จก็มาเข้าห้องอัดเพื่อทำอัลบั้มอะไรแบบนี้คือมันจะเป็นวนลูปแล้วไม่มีวันหยุด คือทั้งสองคนก็เลยห่างเหินกันไม่ได้เจอหน้ากันเลยในขณะที่นางเอกของเราก็ทำตามคำให้กำลังใจของพระเอกว่าผมเชื่อมั่นว่าคุณต้องเป็นนักแสดงที่ดีคุณต้องทำได้คุณสร้างโอกาสได้ด้วยตัวเองนางเอกก็ลาออกจากงานที่เป็นพนักงานร้านกาแฟ แล้วมาเขียนบทละครด้วยตัวเองใช้เวลาเขียนบททั้งวันทั้งคืนเตรียมความพร้อมที่จะแสดงทำให้ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันเลย แล้วปัญหามันก็เกิดเมื่อคนเราไม่ได้เจอกันมันก็มีความเหงาเข้ามา มันก็มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นเข้ามา ทั้งสองคนก็มาทะเลาะแตกหักกันบนโต๊ะอาหาร คือมันเหมือนกับว่าสาเหตุที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปทั้งสองคนไม่ได้รักกันเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าต่างคนต่างจะมีอะไรที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต้องใส่ใจคือผู้ชายก็มองว่าที่ฉันทำแบบนี้ทุกวันนี้ เพราะฉันอยากจะดูแลเธอได้ไงฉันนึกว่าเธออยากให้ฉันทำแต่ผู้หญิงก็บอกว่างานของมึงอ่ะมึงไม่ได้ชอบด้วยซ้ำมึงไปเล่นดนตรีอะไรก็ไม่รู้ที่มึงไม่ได้เชื่อมั่นน่ะแล้วไหนความฝันที่ว่ามึงอยากจะเปิดร้านอาหารแล้วทำแบบเนี้ยเมื่อไหร่มึงจะเปิดร้านเล่นดนตรีสดของตัวเองได้ คือทั้งสองคนมันก็เกิดความคิดขัดกันนะซึ่งผมเข้าใจได้นะถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันเคลียร์กันอีกสักนิดมันอาจจะรู้เรื่องมากกว่านี้อะไรก็ตามเถอะมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเลิกลากันไปนะมันมีจุดรุนแรงอย่างก็คือเมื่อถึงวันที่นางเอกจะต้องเล่นละครของตัวเอง เป็นเช่าโรงละครเวทีเล่น perform แบบสดนะ ปรากฏว่าพระเอกมาไม่ได้เพราะว่าติดงานวง อันเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกแบบว่ามันต้องแตกหักกันจริงๆต้องเลิกกันแล้วล่ะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก แต่ว่าหลังจากที่เลิกกันไปครับ ก็คือจากการที่นางเอกไปเช่าโรงละครเนี่ยคือใช้เงินทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ไปกับการเช่าโรงละครแล้วปรากฏว่าคนมาดูหลอมแหลมฮะไม่ได้เต็มโรงไม่ค่อยได้มีใครมาดูมีแค่เพื่อนๆนางเอกมาให้กำลังใจไม่กี่คนอะไรแบบเนี้ย นางเอกก็เฟลมากแล้วก็หาเงินมาจ่ายคืนโรงละครไม่ได้ก็เลย บอกเลิกพระเอกเสียใจที่พระเอกไม่มาดูด้วยบอกเลิกกับพระเอกแล้วก็หนีกลับไปอยู่บ้าน พระเอกก็ไม่รู้จะตามช่วยนางเอกยังไงไม่รู้จะตามนางเอกกลับมายังไงก็เหมือนกับอยู่ในสภาวะห่างกันสักพักนะจนกระทั่ง วันหนึ่งมีโทรศัพท์เข้ามาเบอร์ของพระเอกแล้วบอกว่าผู้กำกับสนใจให้นางเอกไป cast บท เพราะว่าผู้กำกับคนนี้ไปดูรอบที่นางเอกแสดงสดละครของตัวเองแล้วชอบแล้วอยากให้นางเอกเนี่ยไป cast บทนี้จริงๆพระเอกเราก็เลยขับรถไปบ้านนางเอกเพื่อไปรับนางเอกกลับมา cast คือผมอยากจะบอกว่าตรงเนี้ยฉากซีนเนี้ย ที่พระเอกกับนางเอกเจอกันหลังจากที่เลิกกันไปอะครับแล้วมันมีการพูดให้กำลังใจเพราะว่าพระเอกเอาข่าวมาบอกว่าเฮ้ยมึงกำลังจะได้งานเขาเรียกมึงไป cast มึงไปเหอะแต่ปฏิกิริยาของนางเอกคือกูไม่ไป กูลองเป็นตัว cast เนี่ย6ปีแล้ว6ปีแล้วแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จกูควรจะเลิกได้แล้วเปล่าวะ คือ ก็ทำเหมือนที่มึงทำไงมึงก็ทิ้งความฝันไงแล้วก็มาสู่โลกของความเป็นจริงก็ไปหางานทำถูกป่ะล่ะอะไรแบบเนี้ย แต่คือพระเอกก็พยายามที่จะ พูดเกลี้ยกล่อมจนนางเอกแบบยอมมา cast จนได้ครับคือฉากนี้มันเป็นฉากที่แบบโดนใจผมมากๆอะถามว่าทำไมอะ คืออย่างที่ผมบอกอะในฐานะ content creator ที่ผมเป็นอะ มันมีความรู้สึกว่าเราคิดเหมือนที่นางเอกคิดอะว่าฉันไม่สวยใช่ไหมฉันไม่เก่งฉันไม่ดีฉันถึงไม่ดังฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ย คือผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนน่ะมันมีความฝันครับ และผมอยากให้พวกคุณทุกคนน่ะทำตามความฝันครับเพราะถ้าคุณไม่ทำตามความฝันน่ะมันเหมือนคุณไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรเลยอ่ะ คุณจะเกิดมาทำไมอ่ะ แม่พูดแบบนี้เดี๋ยวก็จะเหมือนแบบว่าผมไปกดดันให้ทุกคนมาทำอะไรที่มันเกินตัวหรือว่าอะไรแบบนั้นนะผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ คือผมมีความรู้สึกว่าแบบคนเรามันต้องตามหาความฝันดีวะ แล้ว อุปสรรคที่สำคัญที่สุดอะอย่าให้ใครมาบอกว่า คุณเก่งไม่พอคุณดีไม่พอคุณไม่เหมาะสมกับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งดีๆในชีวิตที่จะเข้ามาคุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาจากปากไลฟ์โค้ชแบบเป็น10เป็นร้อยเป็นพันคนหรืออาจจะจากหนังหรือคติสอนใจอะไรต่างๆนะ แต่ผมก็ต้องขอย้ำอีกครั้งอะว่า อย่าเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ครับต้องเชื่อว่าเราทำได้ครับและคนแรกที่จะต้องเชื่อเลยก่อนที่โลกใบนี้จะเชื่อคือตัวคุณเองครับคือคุณต้องเชื่อว่าตัวคุณทำได้ แล้วคุณจะทำได้ แต่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างไรก็ดีซีนถัดไปก็คือพระเอกพานางเอกไป cast ถูกไหมตามบท แล้วสิ่งที่นางเอก cast ในฉากนั้นน่ะมันเป็นเพลงมันมีการร้องเพลงกันเกิดขึ้น แล้วเนื้อหาของเพลงนั้นน่ะ มันพูดถึงขอให้คนเราเนี่ย เดินตามหาความฝันมันไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะสำเร็จ และชีวิตเราก็อาจจะเละเทะ เพราะว่าเราเดินตามความฝันนั้น แต่ก็ขอเหมือนกับขอสดุดีและเป็นกำลังใจให้คนเหล่านั้นมันคือ ความสวยงามอย่างหนึ่งของชีวิตอะครับแม้ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตามอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นความสุขมันก็เป็นการใช้ชีวิต live a life to the fullest อย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งมันประทับใจผมมากนะ หลังที่จบฉากแคสไปเนี่ยพระเอกนางเอกก็มานั่งคุยกันใหม่ นั่งอยู่ตามสวนสาธารณะมานั่งอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็พระเอกก็บอกว่าเธอต้องได้บทนี้แน่นอนผมมั่นใจ ฉันรู้ ฉันอยู่ในวงการฉันรู้ว่าต้องได้ทรงเนี้ยมันต้องได้ แล้วนางเอกก็เหมือนกับแบบก็ยังไม่ค่อยเชื่อได้จริงเหรอวะ ไม่ได้หรอกมั้งแล้วถ้าได้แล้วจะทำยังไงแล้วเราจะเป็นยังไงกันต่อไปเพราะ บทที่นางเอกจะได้แสดงเนี่ย ต้องไปถ่ายทำที่ปารีส4เดือน ก่อนไปต้องไปซ้อมบท3เดือน ซึ่งมันเลิกกันอยู่แล้วครับ สิริเวลารวมกันเป็นปี เกือบปีที่จะไม่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าพระเอกบอกนางเอกเองบอกว่าถ้าคุณได้บทนี้คุณต้องทุ่มเททุกอย่างในชีวิตให้มันนะ เพราะมันเป็นความฝันของคุณ ซึ่งนางเอกก็เข้าใจ แล้วพระเอกก็เข้าใจแล้วเหมือนทั้งสองคนมันรู้กันอยู่แล้วว่าความรักของเราอะมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว หลังจากที่ทั้งสองคนคุยเคลียร์ความเข้าใจกันเรื่องราวก็ตัดเข้าสู่ช่วง winter หรือฤดูหนาว แน่นอน ผมมองว่าฤดูหนาวเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวแทนได้หลายอย่าง พอเราพูดถึงฤดูหนาว เราอาจจะคิดอะไรได้หลายแบบมาก มันอาจจะเป็นฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเป็นฤดูหนาวที่โหดร้ายหรือในอีกมุมหนึ่ง มันอาจจะเป็นฤดูหนาวที่สวยงาม และเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆก็ได้ ซึ่งมันเหมาะเจาะเหมาะเหม็งกับฉากจบของเรื่องนี้มากๆที่เมื่อเรื่องเข้าสู่ฤดูหนาวอ่ะมันเป็นเรื่องอีก 2 years later คือ2ปีหลังจากนั้นครับ นางเอกได้ไปเป็นดาราใหญ่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยและแต่งงานมีลูกแล้ว กับผู้ชายคนใหม่ในขณะที่ตัวพระเอกเอง ก็เก็บเงินจนสามารถเปิดร้านแจ๊สของตัวเองได้แล้วในขณะที่วันหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยกำลังเดทกับแฟนนะก็คือไปเที่ยวกันกับสามีเขา เดินผ่านหน้าร้านแจ๊ส ที่เล่นดีมาก สามีเขาอยากเข้าไปดู แล้วสามีของนางเอกก็พานางเอกเข้าไปดูแล้วพบกับพระเอกของเราอยู่ข้างในเป็นเจ้าของร้าน พอพระเอกเห็นนางเอกอ่ะเขาก็เล่นเพลงให้นางเอกฟังซึ่งเพลงเพลงนั้นมันเป็นเพลงที่ทั้งสองคนเจอกันครั้งแรกแล้ว ถ้ามาถึงตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่ะพอจะเดาฉากจบของเรื่องได้แล้วล่ะว่ามันเป็น Bitter Sweet พอเล่นดนตรีเล่นเพลงจบ นางเอกกับสามีก็ลุกกลับ ทั้งสองคนหันมาเหลียวมองกัน ยิ้มพยักหน้าให้กันแล้วก็จากกันไป เพียงแต่ว่าก่อนถึงฉากจบนั้นน่ะทีมงานผู้กำกับเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเดาว่า ถ้าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นอีกรูปแบบนึง แล้ว happy ending จะเป็นยังไงเขาก็เลยทำฉากย้อนอดีตตั้งแต่วันที่พระเอกนางเอกเจอกันครั้งแรกเนี่ย จนเหตุการณ์มันวนกลับมาจนถึงจุดปัจจุบันเนี่ยใช้เวลา recap ประมาณ5นาที แล้วนำเสนอว่าถ้าเรื่องเป็นไปในฝันเป็นไปตามฝันชีวิตของทั้งสองคนจะออกมาเป็นรูปแบบยังไง มันก็จะเป็นฉากจบที่มีความสุขมากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงทีนี้ผมเล่าผมจะร้องไห้นะ คือมันแบบเป็นอะไรที่สวยงามมากครับมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ สรุปสุดท้ายทั้งคู่ก็มีโลกแห่งความเป็นจริงที่จะต้องดำเนินต่อไปตามชีวิตของคนเพียงแต่ว่าผมคิดว่าทั้งคู่ก็จะมีคำว่า I will always love you อยู่ในใจ ตลอดไป เพราะ ทั้งคู่มาจนถึงจุดที่ตัวเองเดินตามความฝันจนประสบความสำเร็จได้ เพราะอีกคนหนึ่งครับเขาเติมเต็มกันและกันจนมาถึงจุดนี้เพียงแต่ว่า โชคชะตามันทำให้เขาต้องแยกจากกันไปและกลับมาพบกันใหม่ในสถานะอื่นที่ไม่ใช่คนรักแล้วซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปก็ได้ และนี่คือความสวยงามของ La La Land ครับเป็นหนังที่สุดยอดจริงๆเพลงประกอบเพราะมากดีทุกเพลงเพราะทุกเพลงถ่ายก็ดีอะไรก็ดีแสดงก็ดีดีไปหมดอย่าพลาดนะฮะไปดูกันนะครับมีฉายบน Netflix นะในตอนนี้นะ ถ้าใครได้ดูโรงก็ยินดีด้วยผมเสียดายจริงๆที่ ผมไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะแต่ มันให้ความสุขกับผมมากๆมันให้ความตื้นตันกับผมมากๆมันจุกหน้าอกมากๆตอนดูฉากจบ ผมไม่รู้ว่าใครจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมได้ความสุขกับหนังเรื่องนี้จริงๆวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังและบอกต่อ ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็นกับผมปู้คูลลิสใน ShowTimePodcast